มีคนส่งดอกไม้มาให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าได้คนนี้จะหยุดไปรักใครแล้วจากนี้ ถ้าได้คนนี้จะยอมตั้งใจเก็บเงินสักที ถ้าได้คนนี้จะหยุดเลิกมองใครแล้วจากนี้ ผมไม่เคยพูดเล่นครับผมรักจริงแค่แต่งครับ
แต่งครับ
โอ้ยตกหลุมรักเขาแล้วนั่นไง
เฮ้ย
มันจะเป็นได้ไหมถ้าถามว่าคุณมีแฟนหรือยัง
มีแฟนยังครับ
อย่าชวนใช้นามสกุลม่วงกันถ้าเรื่องเราไม่เป็นแบบนั้นฉันคงไม่คิดจะไปรักใคร
รักจริงให้ดิ้นตายชักเธอเธอบนฟลอร์เต้นรำแบบว่าพริ้งพรายนักทำเอาลืมทุกคนที่ชนแก้วและยิ้มทายทักแบบว่าพร้อมจะทุ่มใจและก็ทิ้งกายรักจะให้เช็ครายรับจะขับรถไปรับจะเลิกเป็นเพลย์บอยให้ลงข่าวทายรักจากนี้ถ้าขาดเธอปุ๊บก็รู้ว่าสิ้นใจปั๊บเมื่อก่อนเคยร้ายร้ายแต่เสือมันสิ้นลายครับ
ถ้าได้คนนี้จะหยุดไม่รักใครแล้วจากนี้ ถ้าได้คนนี้จะยอมตั้งใจเก็บเงินสักที ถ้าได้คนนี้จะหยุดเลิกมองใครแล้วจากนี้ ผมไม่เคยพูดเล่นครับผมรักจริงก็แต่งครับ
ไม่เคยพูดเล่นครับ
Will you marry me? I will marry you. Will you marry me?
Yeah.
I will marry you.
จะขึ้นรูปคู่ที่จอจะกลับไปตั้งใจเรียนที่มอจะสักคำว่ารักคุณที่คอเพราะคุณเท่านั้นคือคนที่รอจะหยุดชีกอปากปีจออย่ารีรอจะทำเพื่อคุณทุกทางจนกว่าผมจะดีพอแอสการ์ดยังมีทอและผมจะรอคุณมีใจเพราะโลกใบนี้ถ้านอกจากคุณแล้วผมก็คงไม่มีใครเพราะรักสมีคงดีใจกับเรื่องของเราที่ setting เพราะรูปคู่ของเราคืนนี้จะกลายเป็นรูปพรีเวดดิ้ง
คนนี้จะหยุดไม่รักใครแล้วจากนี้ ถ้าได้คนนี้จะยอมตั้งใจเก็บเงินสักที ถ้าได้คนนี้จะหยุดเลิกมองใครแล้วจากนี้ ผมไม่เคยพูดเล่นครับผมรักจริงก็แต่งครับ Will you marry me? I will marry you. ยอมมาแต่งกับผมได้ไหม Will you marry me? I will marry you. ยอมมาแต่งกับผมได้ไหม คนนี้จะหยุดไม่รักใครแล้ จากนี้ ถ้าได้คนนี้จะเลิกเป็นคนเกเรสักที ถ้าได้คนนี้จะหยุดไม่เอาใครแล้วจากนี้ ผมไม่เคยพูดเล่น ผมรักจริงแค่เป็น
ครับ Yeah.
Will you marry me?
Will you marry me?
I will marry you.
I will marry you.
Will you marry me?
Ha ha.
I will marry you.
J A M E
Will you
S.
marry me?
That's right.
I will marry you.
Will you marry me?
Will you marry me? I will marry you.
แต่งครับ
แต่งครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจมส์จีค่ะ
แล้วเอ่อเดี๋ยวก่อนนะฮะ แล้วแล้วสรุปแต่งไหมครับ
โอ๊ย
สะบัดแรงมากเลย
สะบัดแรงเกิน
สะบัดแรงมากครับ
ถามเลยนะพี่เจมส์
อ๋อ
เจมส์
ครับ
เธอมาเธอมา
อ๋อขอโทษครับ
เธอมาเราอยู่ทางนี้เราอยู่
เธอเธอเป็นแก๊งผู้ประสบภัยเหรอ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ เราเป็นแก๊งผู้ประสบภัย
ทุกทีเลย
เราขอโทษนะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณเป็นแก๊งผู้ประสบภัย
เราชินแล้วล่ะ เราเป็นตั้งแต่ day one เลยเราชินแล้วล่ะ อ่ะ ให้เจมส์จิทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีทุกคนที่อยู่ในหอด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเจมส์